อย่าลืมนะครับ เรามีนัดสำคัญกันกับฟุตบอลนัดพิเศษนะครับ Charity Football Match 2022 นะครับ ระหว่างสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดจะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้จะลงสนามแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคมนี้นะครับ ช่วงเวลา 18:30 น.นะครับศึกแดงเดือดของฟุตบอลไทยลีกนะฮะ แฟนคลับกิเลนผยองห้ามพลาดเป็นอันขาดนะครับ
สวัสดีทุกท่านครับก็เป็นวาระที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจด้วยที่สโมสรได้รับการคัดเลือกนะครับ ทางเราร่วมกับ True Bangkok United นะครับที่ได้มีส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลนัดการกุศลเป็น Charity Match นะครับซึ่งจริงๆ นัดนี้มันเพิ่มความหมายการพบกันระหว่างของทั้งสองทีมด้วยจริงๆเรากับBU เนี่ยก็ห้ำหั่นกันอยู่แล้วในลีกนะครับเรายิ่งมีโอกาสได้เป็นฟุตบอลเกม pre-season ที่มีความหมายที่จะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของSpecial Olympics นะครับทำให้เรารู้สึกว่านัดนี้ ทำให้เราต้องมุ่งมั่นนะครับต้องการทั้งผลทางด้านการแข่งขันแล้วก็ผลทางด้านความรู้สึกด้วยนะครับก็ต้องฝากเชิญชวน แฟนบอลด้วยครับมาดูทีมของเราในซีซั่นใหม่ นะครับว่าจะ มีผู้เล่นหน้าใหม่แบบไหนนะครับแล้วก็ เกมการเล่นจะตื่นเต้นสนุก เร้าใจกว่าเดิมปีที่แล้วหรือไม่นะครับมาริโอฤดูกาลที่3นะครับผมเชื่อว่ามีเป้าหมายที่สำคัญรอเขาอยู่ครับเกมนัดนี้จะเป็นเกมเหมือนกับให้เห็นถึงฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงด้วยครับ
เปรียบเสมือนแดงเดือดไหมครับผม
ครับก็ถ้าว่าไปแล้วเนี่ยมันเป็นทั้ง Red War Match นะครับเป็นทั้ง Derby Match ด้วยนะครับที่ทีมที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันกรุงเทพมหานครนนทบุรีเนี่ยจะยอมได้สนามเนี่ยห่างกันเพียงแค่ไม่น่าจะเกิน5 กิโลเมตรนะครับแค่ลงทางด่วนใน stop ถัดไปเนี่ยก็ถึงสนาม BU แล้วผมว่าเป็นเกมที่แฟนคลับเนี่ย อยากดูนะครับอยากดูคู่แข่งคู่นี้แล้วก็ ปีที่แล้วทาง BU จบอันดับ3เราจบอันดับ4นะครับก็เป็นการพิสูจน์กันอีกครั้ง นะครับ
ครับผมที่สำคัญรายได้ทั้งหมดเนี่ยจะไปช่วย Special Olympics ด้วยใช่ไหมครับแล้วเปิดให้เข้าชม 100% ใช่ไหมครับพี่เป้
ครับก็ หวังว่าจะเห็นคนเต็มสนามเหมือนแดงเดือดที่ราชมังคลานะครับก็ อยากให้คนมาเยอะๆนะครับเพราะว่าครั้งนี้ทางเราทั้งสองทีมเนี่ยมุ่งมั่นมากก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์นฤทธิ์นะครับชัยสูตรด้วยที่ท่านนายกสมาคมSpecial Olympics แห่งประเทศไทยนะครับที่มีแนวคิด
ครับ
ริเริ่มแล้วก็อยากให้ฟุตบอลช่วย ช่วยสร้างบรรยากาศที่น่าติดตามของ Special Olympic แล้วรวมไปถึง การสร้างกระแสการรับรู้ด้วยนะครับแฟนๆบอลหลายคนอาจจะไม่เข้าใจ Special Olympic มากนักนะครับการแข่งขันนั้นนี้ก็จะช่วยให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะครับเรา Special Olympic เนี่ยมีโอลิมปิกของตัวเองนะครับเป็นมีโอลิมปิกของตัวเองมีกีฬาหลากหลายชนิดให้เล่นกันนะครับซึ่ง หลายๆท่านก็ร่วมมือกันเพื่อให้นัดนี้มีความหมายแล้วก็ เพื่อเป้าหมายเป็นนำไปสู่เรื่องรายได้สนับสนุนด้วยนะครับช่องทางการสนับสนุนเนี่ยของแฟนคลับหรือผู้สนใจทั่วไปเนี่ยนะครับก็มาได้ทั้งในรูปแบบของการซื้อตั๋วเข้าชมนะครับซึ่งบัตรเข้าชมเนี่ยได้กำหนดไว้100 บาทนะครับที่นั่งด้านหลังประตูแล้วก็200 บาทที่นั่งข้างสนามแล้วก็มีห้อง VIP ที่เป็น Corporate Box ของเราด้วยในราคาพิเศษนะครับซึ่งCorporate Box เนี่ยก็สามารถเป็นส่วนลดค่าใช้จ่ายได้เพราะนี่คือการสนับสนุน Special Olympic นะครับ หักภาษีนั้นที่จ่ายได้หักภาษีได้ครับ
ครับก็แฟนคลับหน้าต้องมาเพราะจะได้เห็นฮงได้เห็นโรนันได้เห็นเอกนิษฐ์แล้วก็นักเตะใหม่บางคนแบบจริงๆครั้งแรก
ก็ แอบกระซิบว่าอาจจะได้เห็นมากกว่านั้นด้วยก็แอบโชคดีนิดๆที่ มีการคุยกันประชุมหารือกันว่าสนามเนี่ยปีนี้เลือกที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมก่อนนะครับทำให้เราแอบได้เปรียบนิดๆกับทางทีมทรูแบงค็อกนะครับเราก็หวังว่านักเตะใหม่ของเราเนี่ยจะได้ความคุ้นเคยนะครับแล้วก็โชว์ผลงานได้ดีในเกมที่จะถึงก็อาจจะแอบมีเซอร์ไพรส์กับแฟนคลับคงต้องรอคอยอีกนิดนึงครับรอดูครับว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าก่อนเกมวันที่30ครับ
บอกไม่ได้
ขออนุญาตอุบไปก่อนครับครับ
ทิสตองโด หลักจีเข้าในไปก่อนแล้วก็รอให้ขวามาที่วันเดอร์วันเดอร์แต่งแล้วจ่ายเข้ามาเสาไกลชาร์จเอาแล้วครับได้ประตูจนได้ครับ1-3 โดยรุ่งรัฐภูมิจันทึก
มาฝั่งของทีม Bangkok United บ้างนะครับ
ครับ
กับการ ร่วมทัวร์นาเมนต์พิเศษครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับก็ต้องขอบคุณทางสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะครับแล้วก็โครงการ Special Olympics Thailand นะครับซึ่งได้ให้เกียรติสโมสร True Bangkok United ได้เข้าร่วมแมตช์การกุศลครั้งนี้นะครับซึ่งสโมสรของเราก็มีความยินดีนะครับที่จะได้มีส่วนร่วมในการหารายได้สมทบทุนในการเข้าในโครงการ Special Olympics ครั้งนี้ครับ
ครับความคาดหวังของ True Bangkok นะครับอาจจะเป็นช่วง Pre-season แต่มันคือ
ครับ
Big Game Big Team การเจอกันนี่มันเหมือนแบบเป็นแดงเดือดไทยเลยนะฮะ
ใช่ใช่ครับก็ ทุกครั้งที่ True Bangkok กับเมืองทองเจอกันก็เต็มไปด้วยความมันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็คาดหวังว่าเกมนี้ถึงแม้จะเป็นเกมอุ่นเครื่องแต่ก็ยังเชื่อว่าความมันไม่ได้แพ้ในเกมทางการแน่นอนนะครับซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมอุ่นเครื่อง อย่างเป็นทางการอาจจะเป็นนัดแรกและนัดเดียวก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเริ่มต้นขึ้นนะครับฉะนั้นก็จะเป็นเกมที่ทางโค้ชออเรโรวิทมาจะได้เตรียม แผนในการสู้ศึกฤดูกาลใหม่เพราะว่าฤดูกาลนี้เราก็มีเสริมนักเตะใหม่เข้ามาหลายคน
อืม
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะได้เตรียมตัวในแมตช์นี้ครับ
ครับวันที่30แฟนคลับแบงค็อกจะมีเซอร์ไพรส์ไหมครับแบบเช่นแท็กติกใหม่นักเตะใหม่หรืออะไรอย่างงี้หรือต้องไปติดตาม
ก็เดี๋ยวคงต้องติดตามดูนะครับเพราะว่าทางโค้ชเองเขาก็คงกำลัง วางแผนในรูปแบบการฝึกซ้อมอยู่นะครับว่าจะจัดตัวผู้เล่นยังไงเพราะว่าก็ต้องให้เวลาผู้เล่นใหม่ๆต้องได้ปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวต้องไปดูในแมตช์วันที่30เนี่ยครับ
อืม อืม ครับอยากให้คุณนิวฝากถึงแฟนคลับ2สโมสรด้วยเพราะว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยจะมอบให้ Special Olympics Thailand
ครับ ครับก็อยากจะฝากถึงทั้งแฟนบอลของ True Bangkok United แล้วก็แฟนบอลของ Muangthong United นะครับก็อยากให้มาชมเกมในวันที่เสาร์ที่ 30 กรกฎาคมเยอะๆนะครับก็เป็นเกมที่เชื่อได้ว่ามันแน่นอนนะครับแล้วก็ นอกจากความมันที่ทุกคนจะได้รับกลับไปแล้วทุกคนจะได้บุญครั้งนี้ด้วยนะครับในการที่รายได้จากบัตรผ่านประตูนะครับก็จะเอาเข้าไปสมทบทุนโครงการ Special Olympics Thailand ครับ
ก็เป็นไปได้นะครับ ก็อยากให้แฟนคลับกิเลนผยองทั้ง 2 สโมสรนะครับเข้ามาให้กำลังใจนักเตะกันที่สนามธันเดอร์โดมเพราะอย่างที่ทราบกันว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยเราจะนำมอบให้กับนักกีฬา Special Olympics Thailand เพื่อการแข่งขันนักกีฬาระดับโลกของนักกีฬาผู้พิการทางสติปัญญาทีมชาติไทยนั่นเองนะครับหลายคนถามว่ามีถ่ายทอดสดช่องไหนช่องไหนช่องไหนนะฮะก็มีถ่ายทอดสดทาง True4U ละครับแล้วก็ True Sport 2 แต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้มาให้กำลังใจกันที่สนามกันมากกว่านะครับเพราะเงินค่าตั๋วเนี่ยมันจะสามารถต่อยอดและทำประโยชน์ให้กับสมาคม Special Olympics Thailand ได้มากขึ้นนั่นเองล่ะครับส่วนแฟนคลับกิเลนผยองที่จะมาสนามอยู่แล้วนะครับจะซื้อตั๋วได้ทางไหนบ้างนั้นนะฮะมีอยู่ 3 ช่องทางครับช่องทางแรกนะฮะ www.thaiticketmajor.com นะครับนี่ก็สามารถซื้อผ่านออนไลน์ได้เลยหรือวิธีการที่2นะครับ ใครมีโอกาสไปห้างไปดูหนังนะฮะก็สามารถที่จะแวะที่บูธ Thai Ticket Major ทุกช่องทางการจัดจำหน่ายที่อยู่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปได้นะครับหรือว่าช่องทางที่3นะครับก็มาซื้อที่บูธ Thai Ticket Major หน้าสนามวันแข่งขันจริงๆเลยนะฮะเริ่มจำหน่ายช่วงเวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับอยากมาให้กำลังใจ2ขุนพลกิเลนผยองของเรากันเยอะๆนะฮะแอดแอบทิ้งท้ายเอาไว้นะครับวันนั้นมีเซอร์ไพรส์หลายคนตั้งคำถามอยู่ในใจว่าจะได้เห็นนู่นนี่นั่นอะไรยังไงไหมวันที่ 30 เนี่ยจะมีเฉลยบางเรื่องให้แฟนคลับกิเลนผยองของเราได้ทราบกันครับ